บวกนี่
โอ้ย บวกนี่
เบิ่ง เบิ่ง พุ้น พุ้น
พุ้น พุ้น เปื้อนไปพุ้นเหรอ
โอ้ย เปื้อนไปพุ้นเหรอวะ
เปื้อนไปพุ้นเหรอยาย
โอ้ย
ใหญ่หรือน้อยยาย โอ้
นี่เลย
สลิด สลิด
มน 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 ปลาดุก ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกนี่ โอ้ย นี่ หมนต้ม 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 นี่ โอ้ ตัวใหญ่ ตัว อุ้ย ตัวใหญ่เลย
ปั๊บ
สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้อีสานสะออนเด้ พาพี่พาน้อง หาเลาะปลาข่อนนำท่งไฮ่ท่งนาเด้อจ้ะ บรรยากาศของเฮาก็ลมแน่มื้อนี้จ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ ไปค่ะ มื้อนี้พาลงท่งลงท่าหาเลาะปลาข่อนอีกคือเก่าละจ้า ไปลุ้นกันค่ะ ว่าสิมีบ่น้อแถวนี้ ไป ยายรอเบิ่งค่ะ นะคะ บรรยากาศบ้านเฮาก็มื้อนี้ลมแน่เนาะ ลมแฮงค่ะ ไป ยายไปละ ตามไปเลย พอแล้วค่ะ บวกนี่
บวกนี่ลองเบิ่งพี่น้อง
ลองเบิ่งค่ะ ยายเราสิสาก่อนเนาะ น้ำเพิ่นหลาย
น้ำ สาขึ้นจักหน่อยก่อน
สาเบิ่งก่อนหน่อย
โอ้ย ปลาดิ้นอยู่เด้อ
แต่ว่าปลา อุ้ย พุ้นยาย ยายพุ้น
ปลาดิ้น ปลาดิ้น โอ้ย
เบิ่งยายเราสูดน้ำ ปลาเพิ่นดิ้นอยู่เด้อเนาะยายเนาะ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันค่ะ เป็นตามีอยู่ค่ะ อุ้ย เบิ่ง
กำลังแล่น
ยายเราสูดน้ำ
สูดน้ำเพิ่นดิ้น
พุ้นค่ะ
มันค้อน มันค้อน
เอา ยายสาเบิ่งก่อนเนาะยายเนาะ
จ้ะ เบิ่ง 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 เพิ่นดิ้น ดิ้นอยู่พี่น้อง โอ้ย บวกนี่
บวกนี่เป็นตามีปลาอยู่ค่ะ
ดิ้นข้างเห็นแน่เลย พุ้น แล่นลุรัดลุรัดอยู่
ถัดไปพุ้นก็สิเป็นห้วยเนาะยายเนาะ
จ้ะ
ฝั่งทางพุ้นค่ะ พุ้นทางพุ้นเป็นห้วย ปลาเพิ่นก็สิลงมาทอกันอยู่แถวๆ ไต่ๆ เนี่ยเนาะค่ะ ถ้าแม่นเอิ้นก็สิว่าไต่บ้านเนาะยายเนาะ ไต่บ้านไต่ภูค่ะ
แถวเลาะภูเลาะ
แถวเลาะภูเลาะห้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นภูที่
เฮามาหาเห็ดประจำ
เฮามาหาเห็ดประจำค่ะ
หาปลาแถวที่
หาปลา
เลาะห้วย
เลาะตีนภู ถัดไปพุ้นก็จะเป็นห้วย
ห้วยนี่ก็ถัด
เป็นห้วยค่ะ
ไหลตกลงไปหาแม่น้ำมูล
ลงไปหาแม่น้ำมูล ถัดไปทางพุ้นค่ะ อันนี้ก็เป็นภูที่เฮามาหาเห็ดประจำเนาะยายเนาะ
จ้า
ไต่บ้านค่ะ
ปลาไก่บ้าน
ปลาไก่บ้าน โอ้ยยาย เบิ่งปลาติล่ะพุ้น
เบิ่ง บวกนี่
โอ้ย บวกนี่
เบิ่ง เบิ่ง พุ้น พุ้น
พุ้น พุ้น เปื้อนไปพุ้นเหรอ
โอ้ย เปื้อนไปพุ้นเหรอวะ
เปื้อนไปพุ้นเหรอยาย
โอ้ย ปลาดุกหน่อย
สาออกก่อน สิได้จับง่ายๆ ตาผู้หนึ่งเพิ่นกะ หาอยู่บวกพุ่นค่ะ
จับปลาอยู่
พู้นค่ะเพิ่นจับคือกันค่ะมุบมับมุบมับอยู่พุ่นค่ะ ก็หลายคือกันเนาะยายเนาะ
เดี๋ยวสิไปจับมันเรา
โอ้ยได้ยินเสียงเพิ่นดีด
เอาบวกนี่แล้วก่อน
<laughs>
เอาบวกนี่แล้วก็จะไปหาตา
ไปแล้วยายพุ่น
ฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
พุ่น พุ่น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 โอ้ยปลาดุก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 
น้ำบก น้ำบกแล้ว ปื้นเด้อบาดพี่น้อง
โอ้ย แล้วจ้ะ
จับปลาจับปลาพี่น้องโอ้ปลาคอน้อยปลาคอน้อย
ยายเริ่มจับแล้ว สาออกแหน่จักหน่อยเนาะโอ้ยเบิ่งปลาเพิ่นจ้ะล่ะค่ะ นี่ยายปลาข่อ นี่อยู่ในหญ้า
หมุนเลยบ่
คอยจับไปเรื่อยๆเนาะ
น้ำพอจับไปเรื่อยๆเดี๋ยวจับไปแต่ทีก่อน ย่างไปก็สิหมุน
บวกนี่มีลุ้น
เอาบ่ได้
เดี๋ยวย่างไปเพิ่นลงฮอยตีน เอาบ่ได้เนาะเดี๋ยวสิจับเพิ่นบ่หมด
พอจับไปเรื่อยๆ โอ้ปลาคอน้อยมาแล้ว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 
ใส่ใส่ใส่
มาแล้วมาแล้ว เอาละ ขอน้อยขอน้อยขอน้อย โอ้ยเบิ่ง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 หมุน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  หมุนหมุนพี่น้องเบิ่งเบิ่งนี่โอ้ย
อุ้ยยายปลาดุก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  โอ้ย
หมุนที่ไตเฟื่อง เฮ้ย ตรงนี้เลยมาบ่
มาบ่มึง
เดี๋ยวนี้ นี่บ่เดี๋ยวนี้ เอามาก่อนฮะ
นี่ก็ออกสวยคือเก่าแล้วเนาะยาย
จ้า
แดดคือเก่าค่ะ
เริ่มแดดแล้วนี่เห็นแต่หางมันยัง
ไหน
มันกระเดิดบ่
แดด
โอ้ปลากระดีหน่อย
ใส่ใส่ใส่
นี
โอ่้ยปลาดุก
หมุนหมุนหมุน <laughs> ปลาดุกปลาดุกพี่น้องปลาดุกนี่ หมุนต้มหมุนต้มหมุนต้มนี่
โอ
โอ้้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปลา ลงแถวนี้ตัวใหญ่เนาะยายเนาะ
จ้า
คือปีกายที่เฮามาจับเลย
แมน
ยายก็ตัวใหญ่ดีค่ะ
โอ้
ว่าเพิ่น
อยู่ไก่หอยไก่น้อง
อยู่รอห้วยรอหนองเพิ่นบืนลงมาเนาะ
จ้า โอ้คืออยู่เด้อนี่หอยก็มีพวกหอย นี่อุ้ยอุ้ยนี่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 
บังแดด บังแดดแหน่จักหน่อย
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
โอ้ย
เห็นแต่หางเห็นแต่หาง นี่เห็นแต่หางพี่น้อง ปลาดุก
บวงนี่ปลาตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ หมุน หมุนใส่เครื่อง เห็นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่พุ่นน่ะ โอ้
ปลาเข็งก็หลาย
บกลงหลายอยู่เด้อนี่
ปลากระดีก็หลาย
นี่ปั๊บอุ้ยอุ้ยดีสินะเต็มเบิด
หันทางใหม่ก่อน
หอยหอย หอย หอย โอ้ บุบบับบุบบับ
อ่ะแดดแน่ค่ะ
เห็นข้างดีแน่เถอะพี่น้อง เห็นแต่หางบุบบับบุบบับอยู่ โอ้ เป็นปลาหยัง เป็นปลาหยังเด้อบาด หอยกับพวกหอย
เนาะ
นั่นนั่นนั่น ปลาดุกน้อย
ปลาเข็งก็หลาย ปลาดุกน้อยก็หลายเนาะ
ปลาข่อน้อย โอ้ย ปลากระดี กระเบ็ด หอยหน่อย ใส่กระต่ายไปก่อน โอ้ ปลาเข็ง ปลาเข็ง ไปละ ไปละ
นี่ยาย
ฮะ น่ะ บ่มีแต่เพิ่นกอดคอบ่ออกเวียอยู่พี่น้อง มีแต่หางปลา
มีแต่หางปลาเลยเด้อค่ะ
มีแต่ปลาเลยพี่น้อง มีแต่ปลาเลย นี่ปลาเข็ง นี่ปลาเข็ง โอ้ นี่ปลาค่อน้อย น้ำบกลง ตามมาเลยล่ะ
ปลาหยัง
ค่อน้อย ค่อน้อย
บ่
นี่ก็ค่อน้อย
นั่น เห็นปลาดุกปลายายน่ะ
เห็น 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 โอ้ย ปลาดุกตัวนี้ มันอยู่ใต้เฟืองพี่น้อง ก็ปลา เอามาใกล้ๆ เอามาใกล้ๆ
ใกล้ๆ ใกล้แล้ว
ใกล้ๆ ใกล้ๆ นี่ ปลาค่อกับปลาดุกนอนเฮียงกันลองซอง
เอ้ย อัพ บวกนี่ มีแต่ใส่
นี่ ใหญ่ๆ ปลาค่อน้อย ปอกปอก ปอกปอกตัวนี้นี่ นี่ ไต่เฟือง หมุน หาปลาข่อนไต่เฟืองเด้อพี่น้อง บวกนี่หลายเติบอยู่เด้นี่ โอ้ นี่ปลาค่อตัวหนึ่ง เบิ่งเจ้ามาหมุนอยู่เนาะตีนเจ้าพี่
โอ้ย เกือบแม่นเหยียบ เห็นบ่น้อนี่ แดด แดดส่องเห็นบ่น้อ
พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง คาดเห็นว่า สาน้ำลงคุณคาดนี่มาอยู่ละโคกพี่ โอ้ย ตัวใหญ่อยู่เด้อ นี่
ยายปลาเข็ง เออ ในมือ
ไปละ ขันขี้ต้มพี่น้อง มา มา มาขันขี้ต้ม โอ้ย ปลาเข็ง ปลาค่อน้อยวะ ได้ละ ปลาเข็ง เอามาเน็บพี่น้องขางฟัง นี่ก็เขาไปนี่ก็
เขามาบ่ บืนเขามาบ่
โอ้ ได้ก็ดี
ก็ดี
นั่น นั่น นั่น
อีกแล้ว
พอแล้ว แล้ว ดุกพี่น้องดุก
โอ้ย ดีดีคัก
หาปลาไก่ห้วยเด้อมื้อนี้ เลาะแถวห้วย เลาะตีนภู นั่น ตัวหนึ่ง <laughs> กำไปกำมา
ปลาคอ
ปลาคอ เออ
หมุดอยู่ในตม
พอได้อยู่เด้อนี่ ผมขาวขันขี้ตมอยู่ตัวนี้ โอ้ย นี่หาง หาง หาง
ใส่ยาย
นี่ กวาดบ่หันนั่น
ปลาดุกบ่
นี่
โอ้ย ล้างออกนี่ ตัวงามเด้อเนาะยายเนาะ
จ้ะ โอ้ย เอ๊ะ ได้ล่ะ
เอาจิล่ะ จับได้ไหม
ได้ไหม มันจับ จับเป็น จับเป็น ได้ล่ะ โอ้ย โอ้ย มันมีตัวมีติด นี่
เอาใส่ถังนั่นก็ได้ยาย
มันมีน้ำหู โอ้ ได้หลายตัวเติบเลยเด้อ
ถังเอามาไว้ถ้าสาน้ำเนาะ
คือแล้ว คือแล้ว
ถังเอาไว้ถ้าสาน้ำจ้ะ เอ้า ทางพุ้นเราได้บ่เนาะ เห็นเราจับมุบมับมุบมับอยู่
สิไปหยาดเราอยู่
ไปหยาดเราแล้วสิบ่หายบ่
ออกมาอยู่นำจังซี่เด้ มันอยู่ในเฟือง ฮะ ไปตายเด้อ
ตัวใหญ่บ่
ตายที่ยัง
โอ้ย เบือนไปตาย ตัวบักใหญ่หนึ่งยายพุ้น
เบือนขึ้นไป
แข็งแล้วยัง
น้ำสิแห้ง เพิ่นมักเบือนไปซั่นล่ะ
แข็งแล้ว โอ้ย ตัวบักใหญ่หนึ่ง รุ่นเดียวกันกับเขาจับเลยเนาะ
แม่ น้ำสิแห้งแล้วเบือนนี้ เออ เดี๋ยวจะเอา จับ
เอา
โอ้ ยาย เดี๋ยวปูนะของนี่ นี่ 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 ปู ปู ปู
ระวัง ระวังถึงนี่ <laughs> มีเมิดเนาะ ปูก็มี
ปูมีทั้งปลา
ขันมือ
นี่ตัวหนึ่งปู ทั้งปูทั้งปลา
หอยก็มี ขันมือเด้อ มีบ่
ทางนี้ เพื่อปูมันบ่ นี่ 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 นี่เด้ สอง เออ ดุก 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 ดุกน้อย ดุกน้อย
ดุกอ่อนหน่อย
ดุกน้อย โอ้ ลงสองค่ะ นี่เลยตัวหนึ่ง นี่
เอาไปหมกแซ่บเด้อเนาะยาย
โอ้ย หมุนใส่
เนื้ออ่อนๆ นี่ค่ะปลาดุก
นี่ๆ นั่น ใส่เฟือง เปิดหาก่อน โอ้ย นี่ตัวนึงนี่
ใส่ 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 อู้
นี่
ย ปลาดุกอ่อนคือหลายแท้ยาย
นี่ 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 อุ้ย คุ้ม คุ้ม คุ้มบวกนี่ ใส่เกลือ ใส่ก่อน
ทางนี้มีบ่ ขึ้นมาบ่ทาง
มีแต่บวก มีแต่เงินบวก
ได้ค่ะ ค่ะ เบิ่งเพิ่นเบื้อนไปตายเนาะนี่ จนหมดจอเนาะยาย เบิ่งจ้ะล่ะ โอ้ย ใส่เดียวกันเลย ก็สิเฮามาจับ เพิ่นเบื้อนขึ้นมาตาย
น้ำน้อย
น้ำน้อยแล้วเพิ่นหาหม่องเนาะยายเนาะ เบื้อนนี้ มีบ่บวกนะ บวกติดกัน บวกนี้มี บวกหนาๆ สิมีเด้หนูว่า เนาะ เดี๋ยวเฮาค่อยสาเบิ่ง บวกข้างหลัง
บวกมันก็
รอๆ กันนี่มันหมดก่อน เพิ่นขึ้นมาตายยังไงบุ
จับเลย
จับเลย นี่จะเอาน้ำออกอีกก่อน
ข้ามมันก่อน เนี่ยเป็นหมดมานี่
ใส่ปลาดุกหน่อย เห็นหมุนยุดยุดยุดมาเนี่ย
โอ้ย เห็นแต่หาง เห็นแต่หาง
เห็นแต่หาง
นี่
คอบ่ ตอนยายสาเห็นเพิ่นปลาค่อเพิ่นเพิ่นมาหลายตัว
บ่ หมุนมั้ง
หมุนดี
สิหมุนอยู่นี่ละ นั่นนั่นนั่น ปลาเข็ง ปลาเข็งตัวนี้ หมุนไตเฟือง
ใหญ่ๆ เติบ
เอาข้ามหามันก่อน มีเจ๊ไดเนาะ มีน้ำนี่อะไรข้ามหาเด้อพี่น้องก่อน มันก็อยู่หม่องใดบุกอะ กันน้ำหลาย มันหลายอยู่เลยเนาะ มันใส่เนาะบ่ หมุนเฟืองที่ไหนล่ะ
เห็นเต้นมาหลายตัวอยู่เลย ตอนใหญ่สาน้ำขึ้น
สาทางนั้นเนาะ
แม่น อันนี้แม่นบ่ แม่นบ่ ดีดีครับ นี่อยู่ไสล่ะยาย
น้อยๆ ก็ลีอย่างดีเลย
ทำมา
เบอร์นี้แล้ว เป็นเด็กอยู่ได้ล่ะ
นี่ปลาเข็ง นอนอยู่
เห็นปลาดุกอยู่หั่นตัวนึง
บ่
เดี๋ยวได้ตัวนี้
เบือนไปใส่ โอ้ นี่ โอ้ นั่น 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 หาง นี่แต่หาง
หมุนแล้ว
แดด เอาเลยยาย
โอ้
โอ้ย ปลาดุกอ่อน ตัวใหญ่ดีเนาะ บวกนี่ ง่า หน้านี่แม่นละ
<laughs>
หน้านี่มันก็ขอนเป็นบวกเป็นบวกเนาะยายเนาะ โอ้ย ปลาเข็งกับแม่ใหญ่ดี ปล่อยสาไปเทื่อละหลุงละหลุงค่ะ นั่นดิ หางปลาหยัง
หางปลาเข็ง
สาไปเรื่อยๆ อีปูสิออกละ อีปูกอห่วงกระตาละ ขอบกระตาละ
โอ้ย ปลาเข็งตัวนี้หมดแล้วกัน โอ้ ไป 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 หมุนเขาไว้ก่อน หมุนเครื่องแล้ว
เปิดไปเปิดมาได้ปลาดุกอีกแล้วจ้ะ อุ้ย อุ้ย งามดี
ว่าอย่าง นี่เลย
ปลาสลิด ปลาสลิดหน่อยจ้ะ ได้แล้วค่ะ คนมาทอด ไปแล้ว
โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้วยาย อู้ย เหน็บอยู่ในขาง ขางเฟือง โอ้ เป็นดีดีข้างนอกพุ่น โอ้ย มันถือน้ำเบิ่ง
เสียงคนดิน
โอ้ย
ไป ไป ไปหน่อย ไปหน่อย
มื้อนี้แดดบ่บดเลยเนาะยาย แดดอย่างเดียวเลยมื้อนี้
แดดแล้วก็ลม
แดด แต่ว่าไคแน่แต่เพิ่นลมเนาะ
มี
มีบ่บ่คะ
มี
ไป
เดี๋ยวเปิดมาเบิ่งข้างในก่อน อยู่บ่
อยู่บ่ เดี๋ยวมีปลาดุกปลาค่อเพิ่นอยู่ เหน็บอยู่ นี่ปลาค่อค่ะ เห็นแต่อุ้ยหลังค่ะ ใหญ่หรือน้อยยาย โอ้
แมงตับเต่า
แมงตับเต่า
ไปละ
ปลาเข็ง อุ้ย แม่ใหญ่เนาะ
ปลาดุก ไปใส่ละบาดนี่ได้บ่ละเนาะ
ไปนำน้ำอีกแล้ว
ไปนำน้ำอีกแล้ว ข้ามหามันก่อน ใส่เฟือง
เสียจ่อย
เสียจ่อย
เอาคอยซาวไปเรื่อยๆ เนาะยาย
มันเฟืองไหนละ เอาไปใส่ละ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
โอ้ย มันเล็บอยู่นี่
มน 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 ต้ม มน ต้ม
ปลาค่อหรือปลาดุก
โอ้
คอยขันไปเรื่อยๆ เนาะ ยายเราขัน
ที่ฟาง
ฟางกันแพร่มาสิ มองไหนเพิ่นน้ำเพิ่นขอนลงเนาะ
มาอยู่ จุกหา
หางปลาค่ะ โอ้ เบิ่งกัน ได้น้อยได้หลายเนาะยายเนาะ โอ้ ตัวงามคัก
ปลา
ปลา ปลาค่อ ระวังมันเต้นออก
บ่มันคมอยู่ หลายเติบ โอ้ย
แม่ ไปแล้วนะ ไปแล้ว ปลาเข็ง <laughs> ดื้ออยู่ตอนนี้
ตัวใหญ่เด้อนี่ ฟางห่างแต่ว่าตัวใหญ่ดี
ตัวใหญ่ดีเนาะยายเนาะ
เห็นปลาดุกปลาค่อเนาะ
งามอยู่ เข็งปลาดุกปลาค่อเนาะ
นี่เบิ่นโคกจ้า มาหาปลาข่อนมื้อนี้ก็หมานอยู่เด้อค่ะพี่น้อง มันหมานอยู่จ้า
บวกนี่งานนี่คุ้มเลยเนาะยายเนาะ
จ้า บวกเดียวคุ้มเลยค่ะ
ค่ะ หาปลาข่อนงานเดียวเนาะยายเนาะ
จ้า
บวกหนึ่ง สอง อุ้ย บ่แม่นบวกหนึ่ง งานหนึ่งค่ะ เพิ่นบวก เพิ่นข่อนตองลองแตงแดงกับสาวเนาะยาย
จ้ะ
ค่ะ คลิปนี้ก็สวย สวยแฮงแล้วเนาะยายเนาะ
จ้ะ สิกลับแล้วเด้อค่ะ
สิได้กลับบ้าน สิได้ลาไปก่อนแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานสะออนเด้ในเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตามเนาะค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ่ไปไสค่ะ เดี๋ยวสิพามาคั่นขี้ตมอีกค่ะ
คั่นขี้ตมคือเก่าละจ้า
โตบ่กินเฮาก็ปล่อย โตกินเฮาก็กินเนาะยายเนาะ
เก็บแม่ใหญ่อยู่จ้า
โตใหญ่โตงามดีค่ะ ปลาดุกก็โตใหญ่ ปลาข่อก็ใหญ่ดีเนาะยายเนาะ
จ้า
ปลาแถวนี้โตใหญ่ค่ะ มันอยู่เลาะห้วย ก็สิมาลงห้วยเนาะ ทางพุ้นก็ห้วย ทางนี้ก็ป่าเก็บเห็ดค่ะ
ดงปูดินจ้ะ
ดงปูดิน ราศีสไลด์ จังหวัดศรีสะเกษเฮาค่ะ ไป กลับเฮายาย